สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ เพจขาย ID เกม RoV ID Skin Rare rank สูง รุ่นครบ เริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้เลย เลื่อนลงมายังไม่หมดเลย มี ID เลือกชมมากกว่า 200 ID ที่หน้าเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และรับซื้อ ID RoV ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจเลย ทาง TT7 รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน channel เช่นเคยนะครับมีเพื่อนๆขอหยานแบบรำตึงๆเข้ามานะแบบตึงเปี้ยนะครับผม
Uncultured brutes, all of them.
ตอนนี้แบบ
They know of an artist's struggle.
โอ้โหอาจจะโดนกดแบบตึงเปรี้ยไปก่อน
First blood!
อันนี้ก็มันใน rank Supreme แล้วผมก็อาจจะแบบวนตัวยากหน่อยนะเพื่อนๆหาตัวที่แบบนอก meta ได้ยากมาก พี่แกเขาเล่นแบบตัวใน meta นะเล่นยากมากนะครับเดี๋ยวนี้
To paint more is to see more.
ช่วงแรกเราโดนกดไปก่อนนะครับ หรือว่าถ้าไบรท์มันพลาดสักหนึ่ง skill อะไรเงี้ยเราสามารถสวนเพื่อเอาเลือดคืนได้เนี่ยพลาดอย่างงี้ปุ๊บ เก็บส้มไว้ปุ๊บออกประมาณนี้เพื่อนๆ หลบสวนแบบนี้ก็ได้ skill 2ของหยานเดี๋ยวนี้มัน กัน damage ใช่ 70 หรือว่า 60 อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้อมตะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ว่าอาจจะใช้สวนในบางจังหวะแบบเมื่อกี้ได้นะครับ รองเท้ากันซีไปเลยแล้วก็ เก็บ stack ในพุ่มก่อนนะหนึ่งทีแล้วก็เก็บส้มไว้ตอดในเลนแล้วก็ออกแบบนี้ ก็ยังได้อยู่นะครับ ช่วงแรกเราตอดไปก่อน ยังไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่นะครับ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเลเวล 4เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาแบบซึมๆ
To see more.
เขากด ulti แล้วเราปล่อยซึมเลยโอ้โห ซึม ซึมฮะลงมาก่อน สวนเลยครับ คุณ flicker
Ecstasy must have been illustrated.
ไม่ถึงฮะ รอเขาอีกที หลบซ้ายอะเพื่อน แล้วแรงจัด
Defeated an enemy.
rune เดี๋ยวนี้ rune หยานนะครับผมคิดว่า flicker ออกมาก่อน rune เจาะร้อยเจาะร้อยห้อยคิ2เม็ดหรือว่าเพื่อนอาจจะใส่มาเม็ดเดียวก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะแต่ผมใส่มา2เม็ดตลอดนะ สำหรับผม ไม่ได้ใส่พวก rune คี16แล้วนะครับอันนี้ไปกดดันให้เขาแบบออกไปก่อน รอทาร่ามาครับทาร่าใกล้จะมาแล้ว ทาร่าป่านะเกมนี้
To paint more is to see more.
สวยครับผมเป็นตัวที่แบบแก้ทางสำหรับอ้อยนะ
To see
เวลาที่อ้อยเจอทาร่าใน
illustrated.
เขาเล่น4ใช่ไหมปกติเราเลน dark ก็จะอยู่กับไลท์ไปก่อนนะครับถ้าเล่น4อะไรเงี้ยอ้อยมันจะ เจอทาร่าแล้วแบบ เอื้อมละอาไม่อยากจะตีนะครับมันก็เป็นแบบตัวแก้ทางไปทาร่าก็เล่นสบายๆไปเนี่ยครับ อันนี้เราก็เล่นกับไบร์ทไปก่อนในช่วงแรก
A painting is like a window
ใจโคตรนิ่งอะ
into the painter's
ไม่ออกกูจะออกแล้วนะกูไม่ไหวแล้วนะ อยากจะฟาร์ม ไม่ออกจริงว่ะ
ยังไม่พร้อม
โคตรเชิงอะ นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่วี่ จะพับไม่ทันได้กดอันตีแล้ว สำหรับDevil Awakening เพื่อนๆ Devil Awakening เนี่ยไอพลังแฝงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะบางที อาจจะงงคือตอนแรกผมก็งงว่ามันเล่นยังไงวะ Devil Awakening คืออย่างนี้ ตอนแรกอะเราอาจจะ ใช้ Curse of Death แล้วกด ulti เพื่อ burst นู่นนี่นั่นไปเลยแต่ว่าใน Devil Awakening อ่ะเราสามารถตีธรรมดาไปก่อนแล้วค่อยกด ulti เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ คือถ้าเป็น Curse of Death มันอาจจะกด ulti แล้วแบบรำไปเลยนะครับอันนี้ก็ค่อยๆรำเป็นชุดซะมากกว่านะครับ พอเราสมมติว่าเราเก็บส้มแบบนี้ก็กดตีธรรมดาก่อนจืบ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 แล้วก็กด ulti แล้วมันจะรี skill 1กับ skill 2มาให้เรากดอีกทีแล้วก็แบบรำต่อนะครับมันจะ
Others must be creating.
ต่อเนื่องซะมากกว่าในช่วงต้นเกมนะ ยืดหยุ่นยืดหยุ่นในช่วงต้นเกมมากกว่า มันจะไม่เหมือนพวกเอา Curse of Death พลังแฝง มา
Painting is like a window
พลังแฝง Curse of Death หรือว่า
into the painter's mind.
ดาบปักนะครับ ประมาณนั้น คือตอนแรกที่ผมเอาพลังแฝงนี้มาผมกด ulti อย่างเดียวเลยนะเจอหน้าปุ๊บกด ulti กด ulti เลยแต่ว่ามันก็แล้วแต่จังหวะอีกอยู่ดีนะครับ ตอบไม่ได้จริง
All of them. What did they know?
แต่ส่วนมากอ่ะเขาจะไม่เน้นกด ulti ก่อนเขาจะรำไปเรื่อยก่อนแล้ว ถึงจังหวะปุ๊บแล้วค่อยกด ulti นะครับ โอเคตอนนี้มีการสลับเลนเกิดขึ้นนะครับ
More.
วันเดอร์เอ้ยไม่ใช่วันเดอร์ไวเลตลงไปด้านล่างนะครับ
Has been defeated.
ผมขอขึ้นไปสลับเลนเลย เดี๋ยวมันจะ ป้อมมันจะแตกนะครับเราไปเอา creep ก่อนด้วย จริงๆเลเวล8ตอนนี้เราเก่งแล้วนะ หาได้ออมนิอาร์มาแล้วนะครับ ไอเทมสำหรับตอนนี้เพื่อนๆสังเกตนะครับผมจะมาออกมูลาตามหลังออมนิอาร์มนะครับช่วงแรกถ้าเราออกไปพวกมูลามาสะต้นเกมเลยมันจะไม่ค่อยเก่งนะครับมันจะไม่ค่อยเก่งแล้ว ฟิกยัด ulti เรียบร้อยปล่อยซึม
ป้อมเลน Dark ของเรา
<laughs> เสีย flicker จะได้ โอเคยังได้อยู่นะครับ ช่วงเลเวล8หยานมันจะเริ่มเก่งนะครับเลเวล8ปุ๊บก็ถามว่าใส่สุดเลยไหมได้บางจังหวะแบบเขาเลือด low เลือดมาครึ่งหลอดเพื่อนทำไว้ให้แล้วอะไรเงี้ยเราสามารถเข้าจังหวะ2ได้นะครับ ใช้ฟ้าปุ๊บกระแทกป้อมไป
They know of an artist's struggle.
สีฟ้าตีสิ่งก่อสร้างดีกว่านะครับ ก็เก็บส้มไปแล้วก็ตอนนี้น่าจะไปเคลียร์เลนตัวเองนะ ไม่น่าไหวตอนนี้ผมยังไม่ไหวกับอ้อยเนี่ย
To paint more is to see
ชิบหายแล้ว โอ้อ้าว อันติ กระโดดออก
That illustrated. I long
โอ้ยโดนเทไถ่ว่า
Super creep ถูกส่งออกไป
ขอกีบด้วยขอกีบด้วย อุ้ยจากนั้นขอคนด้วยอันนี้ขอคนด้วยเพื่อจับไปแล้วครับอันติยัดเลยแล้วกัน อันนี้ไม่ปล่อยซึมใครดีใครได้ใครดีใครได้ใครดีโอ้โหจังหวะนี้อารัมได้ จังหวะสุดท้ายใครได้ไปก็นั่นแหละฮะ damage สุดท้ายเป็นคน last ไปนะครับเอา ทำหินที่มันเล็กๆหน่อยก็ไม่ได้ ดีเมดิเชอร์นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าดาบฟ้ามันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานเหมือน ไอเทมที่ carry ตีไกลคราวนี้ไอเทมตีไกลของ carry มันไม่มีใครใช้เลยแทบจะไม่มีคนใช้เลยนะครับแต่ดาบฟ้าแม่งมาแรงจัดเลยนะ สำหรับพวก fighter อย่างหยานหรือว่า ฉีก็ได้นะครับใช้ดาบฟ้าโคตรจะคุ้ม ทุกๆตัว ออกดาบฟ้าได้นะครับ
Creating art on
carry ยังออกได้เลย ในบางเกมไฮยาเตะอะไรอย่างเงี้ย โคตรเฟี้ยว
Skill ultimate พร้อมแล้ว
หุยมันเอาอีกแล้ว คันนี้กูต้องรอด มันมาหากูแล้ว เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับเพื่อนเคลียร์เลน เรียบร้อยเดินปิดหลังครับ จึ๊บซิวสองแล้วยัด ulti
Defeated an enemy.
ได้เพื่อน ผมครับ ไปเรากลับไปทำเลนต่อดีกว่านะครับ โดนไป2ทีได้แบบ งงเลย ผมจะเลิกห้าวแล้วหมายถึงแบบว่า ถ้าไปอยู่คนเดียวนานเกินไปอะไรเงี้ยเทนจ้องจะเล่นผมอยู่ดีนะครับ ขอปิดก่อนเลยละกันไม่ได้กด ulti อีกแล้ว damage แรงเกิน damage มันแรงเกินนะครับมันกะไบค์น่าจะกะไม่ถูกนะครับจริงๆเขาน่าอยากจะกด ulti หลายรอบแล้ว แต่มันกะไม่ถูก damage มันแรงเกินนะครับ
No. No! This is not what I want.
โอเคตอนนี้ ไม่ใช่อิลูเมียมันชื่ออะไรวะหมาป่ามารับ wave ให้นะครับ จะได้ป้อมหลายรอบแล้วไม่ได้สักที ขึ้นเป็น Curse of Death ไว้นะครับเอาไว้ตัดเลือดเทรนในบางจังหวะที่มันต้องมีแบบ เราสามารถไม่ใช่เราสามารถเราต้องเข้าไปสับกับเทรนในบางจังหวะนะครับจังหวะแรกจังหวะ2อะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้ใช้ Curse of Death
Window.
อันนี้ผมไม่ออกก่อเกิดแล้วกัน
Mine.
ยื้อไว้ ตีไป ไม่โผล่เดี๋ยวผมรอหา carry ก่อนนะ หาตัวบาง มันรู้ว่ะ หลบ
Ecstasy must have that.
ส่วนได้ไหมเนี่ย เรียบร้อยกู ไอเวน <laughs> เย้ยติดคืออีก
The reunion.
ข้ามมาได้หน่อยขอบคุณครับ มาดูเพื่อนเล่นกันก่อนตอนนี้ ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นละ ไปเราไปช่วย Dark Slayer ก่อนดีกว่านะครับ อาจจะเจ็บหน่อยนะ Dark Slayer อาจจะเจ็บหน่อยนะ
The ecstasy must have that illustrated.
ครับก็สำหรับ offlane ก็ยังผมยังอัพ skill 2นำเหมือนเดิมนะอัพ skill 2นำ ใช้สีฟ้าเอ้ยไม่ใช่ใช้สีส้มมากกว่านะครับ
This is not what I want.
ไปเราไป เล่นกับเพื่อนดีกว่า แต่บนก็น่าสนใจไม่ดีกว่าครับ เอาเลนก่อนเอาเลนก่อนมาแล้วครับ Curse of Death
The others must be creating art on Dream Mountain.
ดาบ ตัดเลือด วิ สลิมหลังหักเลย เก็บสีฟ้าตีสิ่งก่อสร้าง รอเล่นจังหวะสองรอเล่นจังหวะสอง
To paint more is to see more.
กดอันติขู่ไปเลย เราป้อม ถอยดีกว่าไหมถอยดีกว่าอันติผมจะหมดแล้วนะ ชิบหายแล้วเพื่อนอยากจะเล่นนะ เพื่อนอยากจะเล่น สับ สับตายไปหนึ่งกดจีวิเชอร์สวดอ่ะ กูโดนลูปโดมไปแล้วลูปเดิม ตอนนี้ดาร์คนี้ยังไม่มีใครตีครับทาร่าไปดุดาร์กให้ก่อนเพื่อนบอกว่าไปดุดาร์กดิ ที่ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ดื้อเนี่ยไม่ได้ที เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูดาร์กอย่างนี้เลย ซุ่มไว้ซุ่มแอลซ้ายไว้ หา carry อยู่ตรงนี้ รอ carry เราโผล่เอ้ย carry เขาโผล่ก่อนกด ulti ไว้พลางๆแล้วยัด carry ก่อนเลยครับสับ สมบัติพับอะไรรวบไปหนึ่ง หัวแตกไปเลยฮะแล้วหัวแตกคน แล้วหัวแตกคนหูอย่าง สะบั้นสะใจ
My prestige.
การหลบของเราเนี่ย เป็นผล หา carry จนกว่าจะเจอนะ จะพับเก็บไว้ก่อน ไม่มีคลิป รอคลิปใหม่ทีฮะ
Now,
ปิดเกม
the others must
ปั๊บ โอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็ไม่ได้ตึงเลยไม่หาซะมากกว่าไม่ไปตายอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับหยานนะครับผม อยู่ใน58ดาวก็ คนแม่งเล่นกันเก่งอ่ะเก่งมากเลยนะครับเดี๋ยวนี้พอประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม ดาบแดงไม่ได้ออกเลย